เรียกได้ว่านาทีนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ต้องไปตามดูกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องสืบสันดานนะคะ เป็นซีรีส์ไทยเสียดสีสังคมที่มีการตีแผ่ชีวิตคนรวย ที่ไม่ได้โด่งดังเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่ายังนิยมขึ้นเป็นซีรีส์ที่มีผู้ชมมากที่สุดอันดับสองของโลกไปแล้วใน Netflix กันนะคะ จนแฮชแท็กสืบสันดานติดเทรนด์ X อยู่หลายวันเลย แล้วหนึ่งประเด็นที่หลายคนพากันพูดถึงในฉากตอนสุดท้ายเป็นฉากเรือนกระจกในช่วงท้ายๆของเรื่องนะคะ ฉากนี้เนี่ยเจ้าสัวรุ่งโรจน์ในเรื่องนะคะ ได้มีการนำน้ำสีเหลืองเนี่ยไปเทราดบนตัวสาวใช้อย่างไข่มุก แล้วก็ล่วงเกินเธอ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นความแค้นของไข่มุกค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในซีรีส์ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าน้ำดังกล่าวคืออะไรหลายๆคนก็พากันสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะตกลงแล้วคืออะไรถกกันสนั่นเลยบางคนก็บอกว่าน้ำสีเหลืองที่ราดไปเนี่ยมันคือน้ำหวาน บางคนก็บอกว่าเป็นน้ำผสมสีบ้างแหละ บางคนบอกเป็นน้ำผึ้งน้ำอะไรอย่างนี้บ้างแหละนะคะ ถกเถียงกันไป งานนี้นักแสดงในเรื่องอย่างคลาวเดียผู้รับบทเป็นอารยาสะใภ้คนที่สองของตระกูลเอ่อเทวสถิตไพศาลเนี่ยก็ออกมาเฉลยผู้กำกับเองก็ออกมาเฉลยเหมือนกันนะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยไอ้น้ำสีเหลืองที่ราดบนตัวสาวใช้คนนั้นคือปัสสาวะหรือฉี่ของเจ้าสัวรุ่งโรจน์นะคะที่อยู่ในเหยือกนั่นน่ะ เจ้าสัวคือชื่นชอบผีเสื้อเป็นอย่างมากอย่างที่หลายๆคนอาจจะได้ดูมาแล้ว การราดน้ำปัสสาวะเขาบอกว่าจะทำให้ผีเสื้อมันเข้าใกล้เพราะปัสสาวะเนี่ยมันจะมีเกลือแร่ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมคลอรีนอะไรแบบเนี้ยเออผีเสื้อมันชอบนะคะ ด้วยเหตุเนี้ยพวกมันก็เลยจะมาชอบตอมปัสสาวะ รวมถึงของเหลวที่มีรสชาติเค็มๆอ่ะเออเหงื่อน้ำตาอะไรเงี้ย ส่วนการที่เจ้าสัวราดปัสสาวะเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนรสนิยมอีกหนึ่งรสนิยมนะด้วยความแบบว่าเออวิตถารในเรื่องนะคะ แล้วก็ต้องการจะสื่อให้เห็นความโหดร้ายที่เจ้าสัวทำกับนางเอกหรือว่าสาวใช้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้สามารถไปรับชมเรื่องราวของตระกูลเทวสถิตไพศาลได้ทั้ง เจ็ด อี พี ที่ Netflix ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ